Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไฮกลับมาทำนายดวงสถานการณ์ความรักคนโสดของชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีสิงห์ และชาวราศีธนูนะคะ ในช่วง สิบหกถึงสามสิบ เมษายนนี้ ความรักคนโสดของชาวธาตุไฟจะเป็นอย่างไรบ้าง ขอแอบดูพลังงานหลักของคุณก่อนเลยละกันนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย The Empress อืม อัศวินเหรียญนะคะ ราชินีเหรียญ แล้วก็ Justice ช่วงนี้นิ่งๆซะเหลือเกินนะคะ ชาวธาตุไฟทั้งหลาย ช่วงนี้ความรับผิดชอบคุณเยอะแหละนะ ในเรื่องของความรักคุณเองก็ไม่ได้โฟกัสและอยู่ในจุดที่เยียวยาความรู้สึกตัวเอง อยู่ในจุดที่ยังไม่อยากที่จะดึงใครเข้ามาเลยในตอนนี้ เหนื่อยนะคะ อาจจะมีความรับผิดชอบมากขึ้นเนาะ มีความรับผิดชอบมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การช่วยเหลือคนรอบข้าง การช่วยเหลือครอบครัวนะคะ หรือว่าอาจจะได้รับความรับผิดชอบใหม่ๆ ในเรื่องของหน้าที่การงาน มีเป้าหมายใหม่เกิดขึ้นในช่วงนี้ได้รับโอกาสใหม่ๆ สิ่งที่เราสามารถจับต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานความมั่นคงหรือการเงิน ทำให้ตอนนี้เนี่ยคุณเริ่มปล่อยวางปัญหาในเรื่องของความรักแล้วนะคะ พลังงานหลักของคุณคนโสดช่วงนี้เฉยๆกับความรักนะคะ ไม่ค่อยอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครสักเท่าไหร่ เผลอๆมีคนมาจีบนะ มีคนมาจีบ มีคนมาหยอด อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ แต่คุณเองเนี่ยยังมีความไม่มั่นใจอยู่เหมือนกันว่าจะพัฒนาหรือไม่พัฒนาดีนะคะ มีการถอยหลังกลับมาคิดนิดนึงว่าจะเอาอย่างไรต่อไปดี เพราะเราเองก็รู้สึกว่าอยู่แบบนี้ อยู่แบบไม่มีสถานะ อยู่แบบสถานะโสดก็เป็นอะไรที่โอเคแล้วนะ แอบมองว่าพลังงานหลักของคุณในช่วงนี้เนี่ย Justice อะเนาะ มันมีความรู้สึกยอมรับในความเป็นโสดว่ามันเป็นความสุขมากๆ โอเคกับสถานะนี้ สบายใจไม่ต้องกังวลอะไรเยอะนะคะ รู้สึกมีความสุข อืม มีความสุข มีความสุขกับการอยู่นิ่งๆแบบนี้แหละนะคะ มีคนคุยไหม ถ้าจะใคร ถ้าใครจะเข้ามาคุย ใครจะเข้ามาเรียนรู้ศึกษาดูใจ คุณเองก็พร้อมที่จะคุยกับทุกๆคนนะคะ แต่การพูดคุยของคุณเนี่ย คุณอยากจะคุยแบบยังไม่อยากชัดเจนนะคะ ถ้าใครจะพูดเรื่องอนาคตที่มันจริงจังเนี่ย คุณเองอาจจะเบรกเอาไว้ก่อนเลย เพราะคุณยังไม่อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครในช่วงนี้ มีคนคุยนะคะ อยากคุยกับใครหลายๆคนแหละนะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไป แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะ แต่ความรักคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเฉยๆกับความรักแล้วนะ อาจจะเป็นคนที่ผ่านในเรื่องของความรักที่มันไม่สมหวังมาเยอะ จนช่วงนี้เราเองอึดอัดใจ เวลาทำอะไรก็อาจจะแบบทำอยู่คนเดียวนะคะ หลายๆคนรู้สึกว่าเราอยากที่จะ หมกมุ่นอยู่กับตัวของเราเองนะคะ เย็นชากับชีวิตมากขึ้นแหละ ชอบอยู่แบบเหงาๆ ชอบอยู่แบบนิ่งๆ จนหลายๆคนอาจจะงงๆก็ได้นะว่า เฮ้ ช่วงนี้คุณเป็นอะไร ทำไมคุณนิ่งๆ หรือว่าเหงาหรือเปล่า หลายๆคนอาจจะคิดว่า เอ้ย เราเป็นโรคซึมเศร้าไหม แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ คุณเนี่ย The Hermit นะคะ คือมันมีการทบทวนตัวเองมากขึ้น ทำอะไรแบบมีแบบแผนมากขึ้น มีความสุขกับตัวเอง มีความสุขสมหวังกับตัวเอง ไม่อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อะไรมากมายกับใคร The Sun ใครเข้ามาก็ยังไม่อยากที่จะคว้าโอกาสนั้นไว้ ก็คือใครเข้ามาก็ยังปล่อยโอกาสนั้นไปอยู่ ยังไม่อยากที่จะพัฒนานะคะ ยังรู้สึกเหนื่อยๆ พูดคุยได้ แต่ไม่พร้อมชัดเจนนะจ๊ะ อืม มีใครกำลังสนใจคุณอยู่ไหมนะ มีไหม มีไหม มีนะ มีคนที่อายุน้อยกว่าด้วยนะเนี่ย เพื่อนกันมาก่อนนะคะ ทำงานด้วยกันมาก่อน รู้จักกันมาก่อนแล้วแหละ แต่มองว่าไม่น่าจะใช่รักเก่านะคะ เป็นคนที่เรารู้จักกันมาก่อน เป็นรุ่นน้อง เป็นคนที่เราเคยไปช่วยเหลือเขานะคะ เป็นรักจากทางโลกออนไลน์ต่างถิ่นต่างแดน คนที่เขาเคยแอบชอบแอบมาจีบเรา แต่ว่าความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้พัฒนากันไปอะเนาะแล้วก็เป็นคนที่เขาแอบถูกใจคุณอยู่เหมือนกันนะ แอบถูกใจคุณ แอบรู้สึกดีต่อเรา แล้วก็รู้สึกว่าเราเข้าใจเขา ไฮมองว่าถ้าคุณเคยไปช่วยเหลืองานใคร หรือคุณไปช่วยอะไรใครเนี่ย ไปเป็นที่ปรึกษาให้ใครระวังนะ คนคนนั้นแหละอาจจะคิดกับคุณมากกว่าเพื่อน หรือว่าพี่น้อง หรือว่าที่ปรึกษาใดๆก็ตามนะคะ มีความคิดไม่ซื่ออยู่นะ และเขาก็ยังจะพยายามนะคะ ในการจีบคุณ จีบแบบมีสติมากขึ้น ก็คือจีบแบบมีระยะ จีบแบบไม่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจ เป็นความสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายกับการจีบนะคะ ทำให้เรารู้สึกเราเป็นตัวของตัวเอง เขาไม่ได้กดดันนะ อ่า แต่ตัวคุณเองนะคะ หกไม้เท้า ไฮก็ยังมองว่าคุณยังรู้สึกภูมิใจกับตัวเองอยู่กับความเป็นโสด โอเคกับสถานะนี้ อยากคุยกับใครหลายๆคนไปเรื่อยๆ ยังไม่อยากที่จะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนนะคะ ยังไงก็ต้องระมัดระวังด้วยละกันเนาะ เดี๋ยวคนอื่นจะคิดว่าเราเจ้าชู้นะคะ ชาวธาตุไฟทั้งหลาย ชาวราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ และชาวราศีธนู โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ละกันเนาะ ถ้าชอบในการอ่านไพ่นะคะ ถ้าชอบในการทำนายยังไง อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยละกันเนาะ สำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ